วันนี้ท่อคู่มาด้วย นาโนตบอกให้ลองขี่ด้วยครับ
บอกเลย
เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอนะ ครับ
2 hour again.
นาบอกว่า
อยากชอบคอนเทนต์
โอ้โห เอา
จ็อกกี้มาเลเซีย
เป็นตัวขี่ของมาเลเซียครับ
Honda Wave Super Open Duo Exhaust มาโนสวิต
น้าบอกว่าให้ลองขี่ดูนะครับ บอกจังหวะเกียร์ก่อน อ้าว โอ้โห ลั่นแรก ก็ 11,240 ครับ 62